ตัดเลย
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นี่คือหินอ่อนที่ปูผนังหินอ่อนสีชมพูนะ เริ่มปูแล้วนี่ หนึ่งนี่นะ วันนี้บอกว่าหนึ่งเหมยบอกว่าจะทำถวายหลวงปู่ใหญ่วัดสุทธจินดา ก็นับว่าเป็นกุศลจิตอย่างยิ่งนะ เรียกว่าหนึ่งเหมยตานีนะ อยู่บริเวณนี้นะ ลุยงานกันอยู่บริเวณนี้นี่ ปูนจากตรงนี้ ปั่นอยู่ตรงนี้นะส่งขึ้นไปตรงโน้นด้านบนบนโน้น ครูบาโตก็อยู่ด้านบนโน้นนะ แล้วก็ฝั่งนี้มีอะไรบ้างมาดู นี่ทั้งลมครูบาโตกำลังเป่าเหล็ก หน้าต่างก็ขัดแล้วก็ติดอกเราสวยงามทีเดียว อกเราติดแต่ว่ายังติดไม่หมดแต่ว่าก็ติดแล้วสวยส่วนมากนะ มีอกเราเรียบร้อยแล้ว ด้านนี้กำลังขึ้นปูนกันอยู่ โอ้นั่งร้านยาวสูงเลย วันนี้พระเราก็สึกอีกองค์หนึ่ง อากาศโชโตกลายเป็นทิศแล้วนะ อันนี้ก็ดูแม่ชี จิราปุญญา อันนี้พรณรงค์ อันนี้พ่นปูน หลวงพ่อชุ่มบุญ แล้วก็ พ่อชุ่มบุญและทิศขวัญนะ วันนี้มีทิศสองทิศคือทิศ อากาศโชโตแล้วก็ทิศขวัญนะ ในการพ่นปูน ปูนนี่ก็ ใช้เยอะนะ นั่งร้านก็ตั้งไปแล้วเนี่ยพรณรงค์กำลังไล่มีพรณรงค์ช่างวุฒิ สมานใจทน มาวันนี้นะมี หลายคนมาในวันนี้นะ พรณรงค์ปีนขึ้นไปข้างบนแล้วแล้วก็พรณรงค์ไล่เชื่อม กรอบนี้กับวิศวกรเอกรินนะ อันนี้ตามภาพ ทีมทิศขวัญพ่น หลวงพ่อชุ่มบุญส่งปูน แม่ชีนำปูนขึ้นไปแล้วก็แต่งปูนลงมาก็เป็นทิศอากาโชโตนะ อันนี้เป็นหน้างานที่เราต้องทำไปถึงโน่นเลยข้างบนโน่นเลย นี่คืองานในวันนี้ สาธุกับปูนที่คณะศรัทธา สู้จริงๆกับเรื่องถวายปูนนะ วันนี้มีหลายทีมทีมของ ช่าง คมช่างเหลียว วินัยก็อยู่ตรงโรงน้ำมันนะ ส่วนทีมของ หลวงพ่อชุ่มบุญก็อยู่ผนัง ทีมของหนึ่งของเหมย ตานีก็อยู่ที่ซุ้มด้านหน้า หนึ่งเหมยเขาบอกว่าทำถวายหลวงปู่ใหญ่ในวันนี้ ก็สาธุอนุโมทนากันเป็นอย่างยิ่งกับกุศลจิต กูบโตก็อยู่ด้านบนซุ้มหน้านี้นะ กำลังทำงานกันแล้วก็บางท่านก็ ไปรับประทานอาหารกัน กูโบโตอยู่ด้านบนโน้น แบบอยู่ด้านบนโน้น เอาละพระอาจารย์เข้ามาด้านใน ทีมช่างชอบทำธรณีประตู นี่ธรณีประตูนี่ช่างชอบทำแล้ว นี่เป็นธรณีประตู พร้อมที่จะเทแล้ว เยี่ยมเลยนะ ด้านข้างในนี่ ปูแล้วหินอ่อนสีชมพู หินอ่อนจากพรานกระต่ายกำแพงเพชร อันนี้ก็เป็นหน้างานบริเวณนี้ นี่ช่างดุยกับ ภรรยา ปู หินอ่อน ส่วนด้านเสา ช่างแสนและลูกน้องลุยด้านเสานี่ ลุยแล้วนี่ช่างแสนลุยแล้ว นี่ก็ ต้องมีไม้อันหนึ่งไว้จับเอามือดันไว้ พรณรงค์อยู่ด้านบนโน้น ได้บุญไปถึงครอบครัวเย้าเรือนญาติพี่น้องด้วย ด้านนี้ก็ กำลังแต่ง โดยปลายผู้กัน ปลายผู้กันกำลังแต่ง สวยๆเลย ผู้กันตวัดเลย สวยเลยนะสวยเลยสวยเลยนะ เครื่องปั๊มลมก็ปั๊มตลอดเวลาในการทำงาน ด้านนี้ แท่นวางพระหยกมรกตแท่นวางรูปเหมือนหลวงตา แท่นวางทันตธาตุหลวงตา ได้ปรับได้หนุนแล้ว พร้อมที่จะเทปูนล็อกตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ช่างนี้รอคุณพลอย แล้วก็เอ็ดเวิร์ดนำช่างมาขัดนะ และเอ็ดเวิร์ดก็จะสอนวิธีขัดนะ ด้านนี้โอ ชอบมาด้านฝั่งด้านหลังนี้แล้วนะ ชอบมีงานหลายจุดนะงานที่มหาวิหารก็มีงาน ตอนนี้กำลังทำโรงครัวให้มันถาวร ที่ประกอบอาหารกระรอกกระแตมันเยอะหนูมันแยะ จะกวางจะ นกยูงมันเยอะนะ เดี๋ยวชอบต้องไปทำโรงครัวให้ ลูกธรรมลีลาบริจาคมา 20,000 นะใช้ไป 5,000 แล้วเดี๋ยวไล่ทำกันให้สำเร็จนะ ส่วนด้านนอกๆนี้แม่ชีวิริยธรา แล้วก็ทีมตั้งนั่งร้านนะวิศวกรเอกริน หงอคงสมานใจทน มีใครบ้างหงอคง ช่างวุฒินะ สาธุเป็นอย่างยิ่งนะ ทีมนี้ก็ทำอยู่ด้านนี้นะ แม่ชีวิริยะก็ไล่แต่งขอบปูนขอบอะไรอยู่ เอาละเป็นงานเป็นการที่เราทำกัน ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ถ้ามองเข้าไปก็สวยงาม เห็นพระพุทธเจ้าเห็นด้านพระเศียร เห็นด้านพระเศียรของพระพุทธองค์นะ อันนี้ตามภาพเลยนะ อันนี้กรอบรูปกรอบใหญ่ ที่จะได้วาดรูปในกรอบนี้ แล้วก็หลังพระหยกมรกตกรอบนี้ ก็เป็นงานที่จะต้องได้ทำงานกัน ไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะ เต็มที่กับ มหาวิหารพุทธปรินิพพานร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ช่างกำลังทำธรณีประตูประตูติดแล้ว กรอบบนนี้ก็ติดแล้ว กรอบใหญ่ตัวนี้ก็ติดแล้วนะ ก็เป็นงานที่เราเตรียมเอาไว้แล้วก็ได้ทำกัน ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน อนุโมทนากับ กำลังและก็ความเพียรพยายามของทุกๆท่าน ร่วมบุญร่วมกุศลถวายแรงกันนะใครไปเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวให้เสร็จไวๆจะได้มาช่วยพระอาจารย์ดูพรณรงค์ไล่เชื่อม ตรงนี้สำเร็จนะ ก่อนที่สเตนกลาสจะเข้ามานะ ก็ต้องอาศัยลูกศิษย์อย่างนี้แหละนะ มาแล้วก็ใช้กันเต็มที่เลยนะ ตอนนี้กำลังแจะลาย กำลังแจะลายกำลังแต้มนะ แต้มแล้วก็แจะลายลงไป แล้วก็จะเอามือมาไล่ๆให้คมๆอีกรอบหนึ่ง อันนี้เด็กๆก็มากราบกัน เด็กๆก็มากราบกันมาไหว้กัน กราบสวยๆลูกกราบสวยๆ กราบสวยๆกราบสวยๆ อะไรกราบสวยๆอู้ กราบสวยๆ นี่คือมหาวิหารพุทธปรินิพพาน นี่คือพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่นี่คือช่าง ปูหินอ่อน ที่เก่งที่สุด รับประกันฝีมือช่างดุยบอก ถ้าไม่สวยให้รื้อทิ้งเลยเหมือนกันช่างดุยบอก กำลังจัดการปูหินอ่อนและ ช่างดุย นอนวัดค้างวัด ทำงานเลย ลุยกันเลย เต็มที่ อันนี้ก็เป็น หินอ่อนนี่จะปูมันก็ต้องคัดลายก่อนนะดุยเนาะ คือหินนี่บางทีเราไม่รู้ว่าปูได้เลยไม่ใช่นะ ก็ต้องไปคัดลายไล่ลายก่อน ไล่ไปมหาวิหารพุทธปรินิพพาน หินอ่อนจากพรานกระต่าย เป็นผนังกับเสา ส่วนพื้นเป็นหินอ่อนจากทิเบตนะ ทิเบตนี่จะแพงหน่อยตารางเมตรหนึ่ง 2,000 กว่าบาทนะก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ อันนี้คือมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็จะเห็นสิ่งต่างๆอยู่บนนี้นะ เห็นความดีงามต่างๆที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน เราทำงานกันหลายจุดหลายที่ และทำงานกันอย่าง หนักแน่นมั่นคงญาติโยมทั้งหลาย เอาละทางด้านนี้ เขาไปขนปูนมาเพิ่มแล้วนะครูบาเจือแล้วก็ ทิศอากะโชโตนะ ไปขนปูนมาเพิ่มแล้วนะ ศึกแล้วก็ยังทำงานถวายวัดต่อ ไปสู้ทางโลกและกลับมาบวชใหม่ได้นะ ส่วนฝั่งด้านนี้นะ ฝั่งด้านนี้มีอะไรหรือเปล่า ของช่างแดงนะ ช่างแดงอยู่ฝั่งด้านนี้นะ โอ้โหนี่เครื่อง ประดับตรงนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะ มีตุ้มหูด้วยนะมีตุ้มหูด้วย ตุ้มหูใหญ่ใหญ่นะ นี่ช่างแดงกำลังไล่กรอบอยู่ กำลังไล่กรอบ ขึ้นไปขึ้นไปนะ อันนี้ช่างแดงกำลังไล่กรอบ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ ท่านทั้งหลายมาที่ภูผาสูงได้ถ่ายรูปสวยๆที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ ร่วมสร้างบารมีกัน ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานขอบคุณบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มาถวายเรี่ยวถวายแรง สรรสร้างคุณงามความดีกัน หลายอย่างหลายประการ นี่คืออัปเดตในวันนี้ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะ ในวันนี้แล้วก็หลายท่าน ถือโอกาส ทำจิตให้เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ สร้างงานถวายแรงมณีบูชาคุณพระเดชพระคุณ พระศาสนโสพลหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่โกศลสิรินทโรวัดสุทธกินดาที่จะมีการเผาศพในวันพรุ่งนี้ นี่คืออัปเดตในวันนี้ณเวลานี้ขอเจริญพร